ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
เงินล้าน
เดี๋ยวนี้เพลงเขาสั้นลงเปล่าวะ
ไม่ไม่ขาพี่
อ๋อเหรอ
เออ
ขาพี่สั้นลงใช่ไหม
เออพี่ก้าวช้าลงนิดนึง
ไม่แต่พี่เดินนะตอนนี้นะพี่มีความรู้สึกเดินแล้วแบบพุงมันย้วยไปเรื่อยเลยเนี่ย
อ่ะ ต้องออกกำลังกายหน่อย
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนี้
วันนี้เหมาะเลยถ้าพี่ไม่ได้ออกกำลังกายวันนี้พี่เต้นตามทุกเพลงจบรายการผอมเลย
ทำไม โอ้
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรายินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงของฮิปโป้นะครับ
ที่บอกแล้ว
ข้าวมะลิ
เอ่อโฆษกครับจะให้เราโยนขนมปังเมื่อไหร่บอกด้วยนะครับ
ตะกี้เต้นเหมือนไมเคิลเลยนะครับไมเคิลเลยนะครับ
อะไรครับ
คือไมไมเคิลอะไร
เมื่อกี้ ไมเคิลตังนะไมเคิลตังนะครับ
เนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยต้องวิชาการเข้าใจเปล่า
เออช่วงนี้ให้ดู moonwalk ครับ moonwalk moonwalk ครับ มาแล้วครับลูกเป้าครับลูกเป้าลูกเป้า อะไรก็เล่น
มึงมีความ
ชอบมาก
มึงมีความสุขกัน เข้าสู่รายการเรา
วันนี้เรามีการแข่งขันเงาเสียงซึ่งเป็นเพลงที่ท่านผู้ชมเต้นตามก็จะได้ออกกำลังกายไปด้วยเพราะเธอทั้งร้องทั้งเต้น
อ่า อุ้ยวันนี้ผมรอรอดูเข้ามานานมาก
แข็งแรง ผู้เข้ามาแข่งขัน cover ของเราด้วยมือระดับไม่ธรรมดาผ่านเวทีประกวดกันมาทั้งคู่
ดูแต่งตัวมาดูแต่งตัวมาซะก่อน
สายแดนสายแดน
อ่า นี่แต่งอย่างนี้ขึ้นรถเมล์มาเลยนะเว้ย ไม่ธรรมดานะ
ไม่มั้งเขามาเปลี่ยนมั้ง
ฝั่งผู้ชายนะฝั่งผู้ชายน้องดิวอรุณพงศ์ฝั่งผู้หญิงน้อง
ฟังพี่ก่อนเลย สวัสดีครับน้องดิว
น้องเอมสาธิตาสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเฮ้ยกองรับตัวเช
สวัสดีครับทั้งคู่ครับสวัสดีครับ
อ่าดีมากครับสวัสดีครับสองคนนี้ขายขาแดนไหมขาแดนไหม
จังหวะมา
เน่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 มึงดูลุกเขาก่อน
เปลี่ยนเลย
มึงประกอบอาชีพอยู่แถวพัดพงเลยไง ดนตรีมา
อ่า เดี๋ยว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 
พอพอพอ พอเน่
อะไร
เน่ มึงถ้ามึงจะเล่นเมื่อกี้นะเดี๋ยวกูไปเอานกพิราบก่อน
น้องดิวตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างยังไงครับ
ตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้ตอนนี้เป็นดีเจอยู่ด้วยครับ
อ่า
แล้วก็
ดีเจอยู่ที่ดีเจอยู่ที่ไหน
เป็นเก้าสิบแปด อี ดี เอส ครับที่เดียวกันที่เดียวกัน
เก้าสิบแปด
เป็นดีเจที่เดียวกันค่ะ
อ่าฮะ
ครับ แล้วผมก็ร้องเพลงด้วยแล้วก็เขียนเพลงด้วยครับ
โอ
ทำเพลงเอ้งเงี้ยเหรอ
ใช่ครับด้วยครับ
โอ้ยมึงเก่งเว้ย
แล้วก็เขียนให้คนอื่นร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงทำหลายอย่างไปนะเฮ้ย
ครับ
ดีแล้วเขาเก่งน้องเขาเก่ง
พอดี ดีดีมากแล้วแล้ว
น้องเขาเก่ง
ได้ฮะ
น้องน้องเอม
เอม
เอ็มทำพิธีกรที่ช่อง พี พี ที วี เป็นหลักนะคะรายการบันเทิง
อ๋ออยู่พีพีทีวีอ๋ออ๋อ
Pop News ค่ะ รวมถึงก็ร้องเพลงด้วยเพิ่งปล่อยซิงเกิลไปค่ะ
อ่า อ่า
วันนี้โคจรมาปะทะกันคู่นี้เจอกัน
เดี๋ยวมา cover เดี๋ยวมา cover คณะกรรมการของเรานะครับวันนี้เปลี่ยนไปแล้วเป็นไอซ์แลนด์อยู่นะเนี่ยเนี่ย
นี่ เฮ้ยไอ้คุณถือ ที่นั่งนั้นอยู่ยากมากนะไม่สายแข็งอยู่ไม่ได้นะ
ตอนแรกผมไม่คิดอะไรเลยพอนั่งไปสักพักเริ่มง่วงเริ่มง่วงเริ่มง่วง
พูดไป
ที่ผมบอกว่ายากเพราะว่าตรงนั้นน่ะจะวิจารณ์เป็นคนสุดท้าย
อยู่ตรงนั้นนะห้ามยกป้ายผิดนะ
อ่าทำไมอ่ะ
คนคนก่อนยกผิดประจำ
ประจำเขายกพี่ เดียวเองเขายกผิดครั้งเดียวเอง
ยกผิดได้เดี๋ยวเราไม่เป็นไรเราดูกล้องดูภาพมีภาพยืนยันว่ายกเสียอะไร
อ่า
แต่ว่าระหว่างไปนะทำงานไปข้างง่วงก็ตัดเล็บได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องคุณเชื่อผมเป็นตัวของเราฝึกซ้อมเพลงไว้
แล้วแล้วตอนนู้นเนี่ยเดี๋ยวเยี่ยวแตกเดี๋ยวขี้แตก
อะไรฮะ
แนะนำคนซ้ายหน่อย
อุ้ย
ก่อนนี้อะไรชุดนอนนะนี่ชุดอะไร
ไม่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 ชุดนอน
เมื่อก่อนชุดนอน
ไม่เป็นฝรั่งฝรั่งเป็นเอ่อ
ฝรั่งอ่า
คิดเอง
ไม่ถ้าฝรั่งนะถ้าเป็นชาวต่างชาตินะชาวต่างชาติถ้าผมขนาดนี้นี่ต้องอยู่แถบสแกนนะแถบสแกนนะ
เหมือนเหมือนดาราฝรั่งเหมือนดาราฝรั่ง
สแกนแคนยอน
สแกนที่เดวีไอ้บ้านสแกนแคนยอน
เฮ้ยแต่หอมไว้สีนี้ได้เลยนะลูก
ใช้ได้ใช่ไหม
เหมือนดาราฝรั่งเลย
คือใคร
Golden Retriever
นั่นหมานั่นหมา
โอ้ย
แต่ว่าของเราเนี่ยอินเตอร์มากเลยนะป่านั่นแถบสแกนใช่ไหมฮะอันนี้ก็มาแบบนี่แบบลาตินนี่แบบจีนจีนนี่ก็แบบว่าฝรั่งของพี่แอ๊กก็มาจากกาลาปากรกาลาปากร
สแกน
อินเตอร์อินเตอร์อินเตอร์นะถือว่าอินเตอร์ไหมเกาะจากเกาะ
ไอเต่ายักษ์ยักษ์เหรอเต่าตัวใหญ่
เกาะ
เต่ายักษ์
เกาะเขาเป็นเกาะไก่ก็หมายถึงเป็นชาวเกาะ